ทองเดียวก็อยู่แล้วฮะจัดเลย ห้าสิบยังได้อยู่เนาะทองมันยังไม่ออก ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อย่าเพิ่งออกนะ เอา สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะเราก็สำหรับในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดกาชากันฮะก็กาชาตู้ใหม่เป็นแพทช์ สองจุดเจ็ด ในช่วงที่สองเนาะก็มาแล้วฮะก็จะเป็น Itto กับ Shinobu ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันแต่ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะฮะที่มาเปิดกาชาเนาะก็จะมี ไอ ดี ของเพื่อนๆทางบ้านนะฮะที่ส่งมาให้ผมเปิดด้วยถึงสอง ไอ ดี ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า ไอ ดี ของเพื่อนทางบ้านหรือว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยจะเกลือหรือจะไม่เกลืออะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราได้รับชมกันเลยฮะแต่ขอบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะเปิดกาชาไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าผมกะมาลุ้นแค่ Shinobu ตัวเดียวแต่ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยฮะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกาชาทางบ้านและก็ ไอ ดี ของผมเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่ผมเปิดกาชากันเลยครับผมนะเปิดไปที่ Red Horn ก่อนนะฮะ Red Horn เนี่ยเราต้องการหนึ่งชิ้น พอได้หนึ่งชิ้นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปต่อที่ตู้ Itto เพื่อเอาโกโลแต่ว่าหกสิบโลใช่ไหม คือเปิดแค่หกสิบโลนะฮะอันนี้คือจำกัดหกสิบโลก็แต่ผมคิดว่าถ้าฝีมืออย่างผมเนี่ยก็ ทองเดียวก็อยู่แล้วฮะ ทองเดียวก็อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็จัดเลย ก็จัดเลยแล้วกัน สู่โครสไปนี่เปิดตู้เออเดี๋ยวนะ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วกับผู้ชายคนนี้อะนะ อืมเนี่ยมาธรรมดาเดี๋ยวกดอีกทีนึงปุ๊บก็มาเลย เห็นหรือยัง อีกเล่มไป เห็นไหมฮะว่าถ้าใครมาช้ามันจะดูไม่ทันนะ เออไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ แค่สิบโลเท่านั้น จบไปแล้วฮะสำหรับเลดฮอนใครดูไม่ทันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยมันเร็วมากฮะด้วยพลังแห่งเทพกาชามือทองแล้วสิบโลนะฮะไปสิบโลแรก ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ <laughs> เตรียมเพชรมามาไวเกินเออ โอเค เราไม่มีดวงกับตู้อาวุธ เอ้ย ไม่มีดวงกับตู้ตัวละครว่ะ เดี๋ยวมาเบิ้ลเลยรอบเนี้ย อืม ไม่มาว่ะ เฮ้ย นี่ นี่บัฟคุณฮีนะแล้วนะ บัฟคุณฮีนะหลังป้ายแล้วนะ ไง มาแล้ว บัฟคุณฮีนะหลังป้าย นี่คือโกโรตัวแรกเหรอเนี่ย โอ้ยังไม่มีโกโรด้วย ทำไปเล่น อืม หวังหวังทองอยู่นะ <laughs> ชิโนบุมาอีกหนึ่งตัว เอาไป ตัวใหม่ ตัวใหม่ก็โหได้ตัวใหม่อีกแล้วว่ะสิบ สี่สิบ อืม เอาอีกสักตัวไหมโกโรสักตัวเหอะ
Nope.
ว่าไอ้ตัวที่มันจะออกมาบ่อยมันเป็นไอ้นี่แหละ
Huh?
ได้ไปชิโนบุกับชงหยุน อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่สิบเนาะ อันนี้สี่สิบ อันนี้สี่สิบจำได้ อ่ะ ต่อไปห้าสิบ แม่งเอ้ย โกโรมารอบเดียวแล้วหายไปเลยวะ โอ้โห สติงเลดแห้งจัดจัด โอ้ยแห้งลบซ้ายละ ไม่งั้นทองออกแน่ ไม่งั้นทองทองแตกแน่นอน ทองแตกแน่ ชิโนบุ <laughs> ชิโนบุยับเลย เอ้ย ไอดีตัวเองให้มันออกง่ายอย่างนี้นะชิโนบุ สุดท้ายได้ตัวเดียวฮะ ดวงหมดแล้ว มา ยี่สิบห้าโลเท่านั้นกับ Itto จะไหวแค่ไหน จะไหวแค่ไหนเราก็ทีเผลอเลยแล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ฟาโว สมุดเนี่ยนะ สีดาวออกสมุดเนี่ยนะ
Nope.
อ่า ชงหยุนแม่งมาบ่อยเกินว่ะ ชงหยุนแม่ง เอ้ย เปิดไปอีกหนึ่ง โอ้โห เปิดชงหยุน จัดอีกสิบเลยแล้วกัน อื
Nope.
ม อ่า โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว อยากได้ปะ ชิโนบุตัวแรกไงอ่ะถือว่าได้ชิโนบุก็ยังดีวะ นี่ไง ชิโนบุตัวใหม่นะฮะ ถ้าคนมันจะมาเนี่ย โลเดียวเขาก็มา เขาไม่มาวะ คนไม่มีใจ ถ้าคนมีใจอ่ะ โลเดียวก็มาฮะ ไม่มา โต๊ะ โอ้โห จบแล้ว เฮ้ย บ้านะ บ้านะ บ้าหรือเปล่า วัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่น วัยรุ่นแห้งจัดเลย มาเถอะ อะไรวะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดออกมาที่ตู้ตัวเขาแล้วก็กดอีกทีนึง
Nope.
ลึกสุดใจฮะ <laughs> ยี่สิบเจ็ดโลไม่ออกนะ ยี่สิบเจ็ดโลบวกห้าสิบก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดไม่ออก เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยสำหรับ
場内爆破は反省室。
ไอ ดีผมนะฮะ มันก็จบแล้วล่ะคลี
怪我人いるとボンボン爆弾。
ไป นี่ไง ด้วยพลังอำนาจ เฮ้ย ลืมขอเลย นี่ไง ลืมขอคลีไง อัญเชิญอย่างเดียวยังไม่ได้ขอพรเลยนี่หว่า ลืมไป มาเป็นชงหยุนเลยแม่งเอ้ย คลี ชิโนบุแปดตัว
Huh?
มา มา ต้องบูชายันเหรอ น้องคลีบอกจัดไป น้องคลีบอกเอาไปเลย เป็นไง คลีบอกเอาไป ขอมาก็จัดให้ฮะ คลีบอก สองตัวแล้วนะ ชงหยุน โอ้ มาทำไมอะ โอ้แต่ยังดีกว่าไม่มาวะ ยังดีกว่า ยังดีกว่าไม่มา ไปอีกหน่อยแล้วกัน อีกหน่อยแล้วกัน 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 สักหน่อย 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 คลีบอกเอาไปอีก โอ้ เปิดตัวละครได้อาวุธอีกแล้ว ให้ตายเถอะ เปิดตัวละครได้อาวุธอีกแล้ว ผมต้องไปเปิดตู้อาวุธละมั้งเนี่ย มันถึงจะได้ มันถึงจะได้ตัวละครเว้ย คลี ขออีกตัวนึงได้ไหมอะ อยากได้ ซี หนึ่งอะ โอเค ตัวหนึ่งนะคลี คลีบอกก็จัดไป คลีบอกก็จัดไป อีกแล้วว่ะ มันแบบนี้อีกแล้วว่ะ สถานการณ์มันเริ่มจะ เฮ้ย โอเค โกโร ซี เจ็ด โอเค โกโร ซี แปด ห้าสิบ ยังได้อยู่เนาะ ทองมันยังไม่ออก ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อย่าเพิ่งออกนะ โอ้
Oh, hell no!
no ไม่ จี ซี เจ็ด แต่โลที่สี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นมันจะคุ้มกว่าไง วะโธ่ไม่มาเป็นฉีฉีวะไม่มาเป็นฉีฉีไม่มาเป็นโมนาไม่มาเป็นเคอฉี มาเป็นจีน ซี เจ็ด เว้ย แต่มันโลที่สี่สิบเอ็ดโอเค งั้นก็พอแล้วล่ะคุ้มแล้วโอเครอดตัวแล้วฮะ ผมพอแล้ว โอเควันนั้นก็จบเนาะสำหรับการเปิดกาชาในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปผลประกอบการกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะก็สำหรับ ไอ ดี ทางบ้านไปเนี่ยเรียกได้ว่าผมเปิดไปโชคดีมากๆฮะคือตัวอาวุธสิบโลแรกก็คือจบแล้วแทบจะดูกันไม่ทันเลยส่วนตัวละครที่เปิดไปเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างเกลือสำหรับใครที่อยากได้โกโรเนี่ยคือออกยากมากๆส่วน ไอ ดี ที่สองก็เปิดไปนิดเดียวแต่ว่าโลสะสมใกล้จะเต็มแล้วแต่สุดท้ายก็คือมันไม่ออกฮะมันออกลึกจริงเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแล้วนะฮะก็ถือว่าพลาดไปพอกลับมาเป็น
資格認定試験には決まった判定基準がある。だから
ไอ ดี ของผมเองเนี่ยก็แน่นอนฮะอย่างที่เห็น
真面目な姿勢で勉学に励み、修練さえ積めば合格できるんだ。
เปิดไปเพียงแค่สามสิบ สี่สิบโลเท่านั้น
そう難しいことじゃない。
เอ่อคนที่คุณก็รู้ว่าใครก็ออกมาจนได้ฮะนั่นก็คือจีนนะฮะเป็นจีน ซี เจ็ด ในตำนานที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตามที่ทุกคนได้สาปแช่งกันวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะฮะคำสาปแช่งก็กลายเป็นจีน ซี เจ็ด แต่ก็ยังดีที่ว่ามันยังออกเร็วเนาะมันโลแค่ประมาณสามสิบเองนะฮะก็คือออกแล้วก็ยังถือว่าค่อยยังชั่วหน่อยแล้วก็ Shinobu เนี่ยผมได้มาหนึ่งตัวใจจริงก็อยากจะเปิดเพิ่มแต่ว่าผมกลัวว่ามันหลุดเอ่อหลุดเลนมาอีกเนาะผมก็เลยอ่ะเอาตัวเดียวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปรีวิว Shinobu เนี่ยจะตามมาอย่างแน่นอนเนาะก็สามารถรอดูกันได้เลยนะฮะเป็นคลิปรีวิว test day one ของ Shinobu ก็จะมีให้ดูเหมือนกันแล้วก็คลิปรีวิวฉบับเต็มเนี่ยก็จะทำออกมาให้เร็วที่สุดเหมือนกันเท่านั้นเองนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่กำลังจะเปิดกาชาอยู่ก็ขออวยพรเลยฮะโชคดีทุกคนแล้วก็ขอให้ได้ตัวละครที่อยากได้นะฮะคลิปนี้ก็ไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมนะบ๊ายบาย
もし荒滝派が何か。